สวัสดีครับผมออย วันนี้ผมพาทุกคนมาชมทาวน์โฮม2ชั้นครับที่ต้องเรียกได้เลยว่าเนี่ยเหรอทาวน์โฮมฮะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ 27 ตารางวาครับและมีพื้นที่ใช้สอยถึง 150 ตารางเมตรครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูแล้วนะฮะเราจะรู้ได้เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่เล็กเลยแหละครับ และทำเลที่ตั้งของตรงนี้นะฮะจะอยู่ใกล้กับเมืองมากๆครับแต่เป็นอำเภอสันทรายอยู่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่เรากระโดดข้ามฝั่งไปเนี่ยก็เข้าเมืองแล้วล่ะครับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับมหาวิทยาลัยพายัพครับแล้วก็ห้างร้านต่างๆแถวเนี้ยเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยครับ อ๋อแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับตรงนี้นะครับจอดรถได้2คันนะครับแล้วก็มีตู้เก็บรองเท้าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะตรงนี้ก็ใช่นะครับโอ้โหตรงนี้ก็ใช่ เยอะจริงๆครับถ้าใครที่มีรองเท้าหลายๆคู่อย่างนี้นะครับสบายเลยฮะ แล้วก่อนที่จะเข้าบ้านกันนะครับตรงนี้เป็นประตู digital door lock ครับถือว่าเป็น smart home ที่โอ้โหยอดฮิตของยุคนี้เลยครับ เข้ามาในตัวบ้านนะครับจุดไฮไลท์แรกเลยที่อยากให้ทุกคนดูนะครับนั่นก็คือ courtyard ที่อยู่กลางบ้านครับปกติแล้วเนี่ย courtyard มันจะมีในบ้านที่แพงๆนะฮะประมาณ 20-30 ล้านเนี่ยแต่บ้านหลังนี้ครับเป็นแค่ทาวน์โฮม2ชั้นก็จริงนะฮะแต่ว่าความโปร่งโล่งสบายเนี่ยสุดๆไปเลยครับและ courtyard ตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็น courtyard ที่เป็น double volume ครับสูงติดแบบถึงหลังคาเลยนะครับเนี่ยแล้วตกแต่งด้วยต้นเมเปิลครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่สั่งมาจากเมืองนอกเลยนะฮะ โอ้โหน่าสนใจมากๆครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นห้องรับแขกนะครับหรือว่าโอ้โหเป็น ที่ sharing area นะฮะที่ทุกคนเนี่ยจะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ตรงนี้เลยนะครับเราจริงๆแล้วถ้าดู Netflix นะหรือว่าดูหนังอะไรตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้นะครับโอ้โหเหมาะมากเลยเป็นมุมที่เขาจัดสรรฟังก์ชันนี้มาให้แบบ สุดยอดมากๆครับตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแบบ น่าดูมากๆอ่ะคืออยากจะแบบอยู่ที่นี่แล้วนะฮะแล้วก็แบบดู Netflix เสาร์อาทิตย์ในวันหยุดไงครับสุดยอดจริงๆครับถัดไปจะเป็นโต๊ะอาหารครับขนาด4ที่นั่งครับซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น double volume เช่นกันครับ แบบตรงนี้เราสามารถที่จะเห็นเพดานของชั้น2ได้เลยครับมันทำให้โปร่งโล่งมากๆครับแล้วเวลาเรานั่งทานข้าวหรือว่านั่งทำงานตรงนี้ work มากๆครับมันจะผ่อนคลายครับมีทั้ง courtyard มีทั้งความสูงโปร่งของเพดานนะฮะ ตอบโจทย์มากๆครับ ในบริเวณเดียวกันของโถงบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้อง powder room ครับที่เขาตกแต่งไว้อย่างหรูหราเลย และตรงนี้เนี่ยผมชอบมากๆครับคือเราสามารถทำมุมเนี่ยเป็น home คาเฟ่ได้ครับ ถ้าเราไม่อยากออกไปร้านคาเฟ่หรือไปร้านกาแฟแบบไม่อยากออกนอกบ้านเงี้ยนะฮะเราเนรมิตตรงเนี้ยเป็นที่ถ่ายรูปได้เลยนะครับ คือมุมเนี้ยอยากจะบอกว่าเราอาจจะเสริมเป็นบาร์เหล้าก็ได้นะครับหรือทำเป็นบาร์หรือทำค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยโหสามารถทำได้เลยนะฮะ และที่ติดกันตรงนี้นะครับเป็นเทมเปอร์ครัวยุโรปครับซึ่งจะแบบทำอาหารเกี่ยวกับครัวเบาอย่างเงี้ยเขาเอาพวกเครื่องปิ้งขนมปังมาให้ละพวกทำกาแฟไมโครเวฟเงี้ยนะฮะทำอาหารตอนเที่ยงคืนดึกๆเงี้ยหรือว่ายามเช้าปิ้งขนมปังเงี้ยนะครับเป็นครัวเบาๆและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยแยกโซนครัวไทยไว้ให้แล้วล่ะครับครัวไทยเนี่ยก็สวยไม่ต่างจากครัวยุโรปเลยนะฮะแต่มันดีตรงที่ว่าเขาอะกั้นโซนเนี่ยกั้นโซนครัวเนี่ยไม่ให้กลิ่นมันเข้ามาในบ้านได้นะฮะด้วยประตูสไลด์แบบนี้เลยซึ่งประตูสไลด์เนี่ยมันข้อดีของมันก็คือมันจะไม่กินพื้นที่ครับถ้าเป็นประตูเปิดเนี่ยมันจะกินพื้นที่ตรงนี้เยอะมากๆแต่ว่าพอเป็นประตูสไลด์เนี่ยแล้วเป็นกระจกด้วยเนี่ยโอ้โหมันทำให้ดูหรูหรามากๆฮะ และครัวไทยตรงนี้นะครับโหครบเลย ที่ชอบเนี่ยที่ผมชอบเลยนะคือแม้จะเป็นครัวไทยเนี่ยเขายังแบบมีระบบไฟไว้ให้นะฮะมันทำให้ครัวเนี่ยดูหรูหรามากๆแล้วก็ ทุกฟังก์ชันเนี่ยของการทำครัวเนี่ยครบเลยแหละครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้นะครับก็คือตู้เย็นนะครับตู้เย็นใหญ่มากๆนะฮะแล้วไว้ในทาวน์โฮมซึ่งทาวน์โฮมทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเล็กกว่าบ้านเดี่ยวแต่ว่าเขาวางตู้เย็นใหญ่ขนาดนี้ฮะในทาวน์โฮมแล้วก็ไม่เกะกะด้วยเขาจัด space ได้ดีมากๆฮะติดกับโซนครัวนะครับหลังบ้านตรงนี้คือพื้นที่ของหลังบ้านนะฮะก็จะเป็นโซนซักล้างได้ครับสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนั้นได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น courtyard ที่อยู่หลังบ้านครับเราสามารถที่จะทำเป็นสวนหินสวนเซนก็ได้เลยนะฮะตากผ้าตรงนี้หรือว่าถ้าใครที่จะแบบทำตรงนี้เป็นที่จิบกาแฟ ยามเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะครับขึ้นมาชั้น2นะครับตรงนี้เนี่ยโอ้โหโปร่งโล่งมากๆครับชั้น2เรายังสามารถเห็น courtyard ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเชื่อมกันถึงหลังคาเลยและตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ชั้นล่างได้ครับประมาณว่าถ้าเรามีแม่บ้านหรือว่าเราจะสั่งแม่เอาจริงๆเราสั่งแม่ทำแล้วแหละก็คือแบบแม่เอาข้าวมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ก็จะยกมาให้ละไม่ต้องแบบตะโกนแบบข้ามชั้นมานะฮะคือเสียงผ่านถึงกันได้เลยแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครที่มีเด็กเล็กนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้คือทางโครงการเนี่ยเขายินดีที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันให้นะครับถ้าเด็กเล็กอย่างว่าเนาะเอาจริงๆก็คือเขาสามารถที่จะตกลงไปได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นแบบทึบได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสำหรับคนที่จะมาซื้อโครงการนี้ ห้องนอนห้องแรกครับ นี่ตกแต่งอบอุ่นมากครับ เป็นห้องที่ขนาดกำลังพอดีนะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะครับวางเตียง6ฟุตอ๋อไม่ใช่สิอันนี้เตียง5ฟุตนะครับเตียง5ฟุตเนี่ยโอ้โหนอนได้สบายๆครับถ้าเป็นเด็กนะฮะจริงๆใช้ถึงวัยรุ่นได้เลยนะ ในเตียงแบบนี้นะครับแล้วก็ห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับตู้เสื้อผ้า built-in มีระบบไฟให้โต๊ะเครื่องแป้งนะครับโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยความเจ๋งของมันก็คือเป็นกระจกสั่งตัดพิเศษครับสูงติดเพดานเลยนะฮะโอ้โหดูดีมากครับแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลย มาถึงอีกห้องนอนหนึ่งนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยเหมาะกับเป็นห้องผู้ชายเหมือนกันนะครับลูกชายหรือว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยใช้ได้เลยเตียงขนาด3ฟุตครับและที่ผมชอบมากๆเลยคือเตียงตรงนี้เนี่ยเป็นแบบญี่ปุ่นฮะเขาจัดสรร space ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบแน่นอนครับจริงๆแล้วล้นด้วยซ้ำนะคือว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถเป็นลิ้นชักได้ด้วยแหละครับโอ้โหเก็บของใต้เตียงแบบ แล้วนี่เป็นลิ้นชักด้วยนี่ก็ใช่นะครับโอ้ยาวตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงนู้นเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีชั้นโชว์ไว้ให้ตรงนี้ด้วยถ้าเด็กผู้ชายนะชอบพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเอามาโชว์ตรงเนี้ยโอ้โห เจ๋งแน่นอน แล้วก็ตรงนี้นะแบบสามารถวางกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับตู้เสื้อผ้าก็ไม่ต่างจากห้องนู้นเลยนะครับตู้เสื้อผ้า built-in เหมือนกันโต๊ะเครื่องแป้งนะครับก็ไม่ลดคุณภาพเลยครับกระจกสั่งตัดพิเศษครับแล้วก็มีลิ้นชักให้แบบนี้ฮะสวยมากเลยห้องน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าห้องนี้เอาไว้ใช้ระหว่าง2ห้องนอนนะครับแบบเหมือนพี่น้องแชร์กันนะครับ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าคือดูดีมากๆครับมีกระจก temper แบ่งแยกโซนเปียกแห้งนะฮะแล้วก็สามารถเห็น courtyard ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นทางเดินไปห้อง master bedroom นะครับซึ่งเราก็จะเห็น courtyard อย่างที่ผมบอกตอนต้นเนาะโหมันรู้สึกดีมากๆฮะแล้วมันโปร่งโล่งสบายมากๆเลยมีหิ้งพระให้นิดนึงนะครับตรงนี้เผื่อว่าใครที่แบบว่าอยากจะมีห้องพระอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเป็นทาวน์โฮมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เอาผ้ามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยมีตู้เก็บของไว้ให้ตรงนี้ฮะ ซึ่งห้อง Master Bedroom นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่ทาวน์โฮมเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดใช่ไหมครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาจัด space แล้วก็จัดพวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้ไม่เกะกะครับอารมณ์เหมือนว่าเหมือนทำคอนโดเลยก็คือว่าตู้เนี่ยมันไม่ยื่นออกมาเลยมันคือส่วนหนึ่งของผนังนะครับอย่างที่บอกเลยก็คือเนี่ยตรงนี้ก็เก็บของได้ข้างบนก็เก็บของได้อย่างนี้นะฮะโอ้โห มันครบจริงๆครับที่นี่และที่สำคัญนะครับมีลูกเล่นอย่างหนึ่งครับที่อยากจะโชว์ก็คือว่าเวลา นอน2คนอย่างเงี้ยความเห็นไม่ตรงกันอีกคนอยากนอนละอีกคนยังไม่อยากนอนอยากเล่นโทรศัพท์ต่อนะครับก็สามารถเลื่อนอย่างเงี้ยอ่ะฉันอยากให้ฝั่งเนี้ยของฉันมืดก็เลื่อนปิดไฟอย่างนี้ได้อีกคนนึงก็สว่างไปอย่างเงี้ยนะฮะโอ้มันเป็นฟังก์ชันที่ดูแปลกตานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าต้องตอบโจทย์สำหรับคนที่มาอยู่แน่นอนฮะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเขาใส่ใจเรื่องของ ความหรูหรานะฮะตู้เสื้อผ้าเนี่ยยังมีระบบไฟให้ด้วยนะครับนี่ชื่อ นี่เลยนะครับ ดูดีจริงๆครับ ไปดูห้องน้ำกัน โอ้โห ห้องน้ำโปร่งมากครับปกติเนี่ยเพดานบ้านยุคเก่าๆเนาะมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ที่เนี่ยเพดานสูงมากครับผมรู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยอะคืออยู่ตรงนี้นะฮะแบ่งแยกโซนเปียกแห้งด้วยกระจก temper ครับหนามากๆเลยโอ้โหแบ่งได้ชัดเจนนะครับมีประตูปิดให้แบบนี้นะฮะมี rain shower ให้คือครบมากครับแต่ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะนั่งขับถ่ายตรงนี้ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเห็น courtyard จากตรงนี้ได้ด้วยเลยครับเป็นฟังก์ชันที่โอ้โหเป็นไฮไลท์ไม่พอนะฮะยังสามารถใช้ได้ทุกส่วนของบ้านหลังนี้ครับแล้วก็มองเห็นได้ทุกจุดของบ้านหลังนี้จริงๆนะฮะโอ้โห courtyard เขา และอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยนะครับที่ห้อง master bedroom จะได้ครับนั่นก็คือระเบียงส่วนตัวฮะผมชอบราวกั้นระเบียงตรงนี้มากๆเลยเป็นกระจก temper ครับหนามากๆแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากครับคือมันไม่ได้แตกง่ายๆเลยนะฮะถ้าเป็นกระจกธรรมดาเวลาเคาะมันจะป้องป้องป้องอันนี้มันจะบุกบุก บุกถูกไหมบุกบุกบุก ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาโต๊ะอะไรก็ได้ครับโต๊ะปิกนิกหรือว่า เอาเก้าอี้มานั่งจิบกาแฟยามเช้านะครับหรือว่าชมฟ้ายามเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะมากๆครับและที่สำคัญก็คือทาวน์โฮมของที่นี่นะฮะมันให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวครับซึ่งถ้าเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าบ้านที่ติดกันเงี้ยก็จะไม่สามารถเห็นเรานั่งตรงนี้ได้นะครับ มันมีความเป็นส่วนตัวสูงมากครับโอเคครับผมก็พาทุกคนมาชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับแล้วผมก็กลับมาอยู่จุดที่ผมชอบที่สุดครับนั่นก็คือบริเวณโต๊ะอาหารที่มี courtyard อยู่ด้านหลังครับมันทำให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งมากๆฮะและข้อแตกต่างที่ผมมองว่าทาวน์โฮมที่เนี่ยไม่เหมือนใครนะครับนั่นก็คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยแต่ว่าเราได้ในราคาทาวน์โฮมซึ่ง double volume หรือว่า courtyard อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีในทาวน์โฮมบ่อยๆนะฮะแล้วก็ผมยังไม่เคยเห็นโครงการที่ไหนทำเลยนอกจากที่นี่นะฮะ สำหรับค่าตัวของบ้านหลังนี้นะครับเริ่มต้นที่ 3.19 ล้านบาทครับและสำหรับคลิปหน้านะฮะผมจะพาทุกคนมาชมบ้านหรูหลังไหนกันนั้นอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ